Tormented Souls ฉบับขี้เกียจดูผมเล่น ในเช้าวันหนึ่ง มีจดหมายส่งมาหน้าบ้าน และจดหมายได้บอกชื่อที่อยู่ผู้ส่งคือ จอห์นโด จากโรงพยาบาลไวเบอร์เกอร์ และเราจะได้รู้จักชื่อตัวละครหลักอย่างแคโรไลน์วอลเกอร์ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย จอห์นโดมักจะใช้แทนบุคคลที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้ หรือไม่ทราบชื่อของคนคนนั้น ผู้ชายจะใช้จอห์นโด และผู้หญิงจะใช้เจนโด ดังนั้นในสถานการณ์นี้คือการส่งจดหมายโดยไม่ระบุชื่อผู้ส่งนั่นเอง และเมื่อได้เปิดซองจดหมายนั้นออกมา ก็พบกับรูปภาพของเด็กผู้หญิงสองคนที่หน้าตาคล้ายจนเหมือนกับฝาแฝด และนั่นได้ทำให้แคโรไลน์เกิดอาการปวดหัวฉับพลันขึ้นมา และด้วยอาการภาพติดตาฝังในหัวทำให้แคโรไลน์กินไม่ได้นอนไม่หลับมาหลายสัปดาห์ แคโรไลน์ทนไม่ไหวจึงต้องออกเดินทางไปยังโรงพยาบาลไวเบอร์เกอร์เพื่อหาคำตอบของปริศนาทั้งหมด เมื่อแคโรไลน์มาถึงโรงพยาบาลไวเบอร์เกอร์ในเวลากลางคืน ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามาทำหาอะไรในเวลานี้ชิบหายเอ้ย และเมื่อเข้าไปในโรงพยาบาลแห่งนี้ก็พบว่าไม่มีคนอยู่เลย เพียงไม่กี่อึดใจระหว่างที่แคโรไลน์กำลังสำรวจอยู่นั้น ก็มีใครบางคนบ้องจากด้านหลังจนทำให้แคโรไลน์ไปนอนกองกับพื้นและภาพก็ตัดไป เมื่อรู้สึกตัวอีกทีก็พบว่าแคโรไลน์กำลังนอนอยู่ในอ่างอาบน้ำในสภาพที่เปลือยเปล่าและมีท่อช่วยหายใจยาว 8 เมตรต่อที่ลำคออีกด้วย เมื่อใส่เสื้อผ้าเสร็จแล้วแคโรไลน์จะเดินไปที่หน้ากระจก และตัวเธอก็จะสังเกตสิ่งผิดปกติบางอย่างกับดวงตาข้างขวาของเธอ และเมื่อถอดผ้าพันแผลออกนั้น ก็พบว่าตาหาย หายไปไหน ไปอยู่กับยายหรือเปล่า จากที่จะได้คำตอบเรื่องของเด็กผู้หญิงสองคนนั้น กลับได้ข้อสงสัยเพิ่มขึ้นว่าใครเอาตาของแคโรไลน์ไป และเอาไปเพื่ออะไร เมื่อแคโรไลน์จะออกไปข้างนอกนั้น ก็พบว่าประตูนั้นไม่มีลูกบิด และผนังข้างๆมีตัวอักษรที่เขียนด้วยอะไรสักอย่างสีแดงว่า อย่าให้ความมืดมิดมันกลืนกินเจ้า จะเสียงหล่อทำไมวะเนี่ย แคโรไลน์จะสำรวจตู้ใหญ่ใกล้ๆ และจะพบกับนาฬิกาพกที่มีคำใบ้รหัสเปิดกุญแจอยู่ เมื่อปลดล็อกกุญแจได้ แคโรไลน์จะได้ประแจสำหรับไว้เปิดประตู ใช่ครับ ประแจ อะไรวะ ส่วนแม่กุญแจก็กลายเป็นไอเทมติดตัวไป เมื่อแคโรไลน์ออกมาอีกฝั่งหนึ่ง สิ่งที่เราจะสังเกตเห็นได้ชัดเลยก็คือ หัวกวางทุยความมืดนะที่มันมืดมืด และด้วยความไม่กล้าไปที่มืดของผม จึงพาแคโรไลน์เดินเลี่ยงไปทางขวาที่มีแสงสว่างนำทางอยู่ เราจะได้พบกับเด็กผีที่ถือไฟแช็กรออยู่นะฮะ และเมื่อเก็บไฟแช็กมาได้ ใช่ว่าแคโรไลน์จะเดินดุ่มๆเข้าที่มืดได้เลย ไม่อย่างนั้นอาจจะเกือบตายแบบผมได้นะครับ ฉะนั้นแล้วผมขอแนะนำให้คุณรู้จักกับปุ่ม Space Bar ที่ใช้เปิด Inventory ของเกมนี้ และให้ทำการกด Equip ไฟแช็กให้เรียบร้อย และแคโรไลน์จะถือไฟแช็กหน้าตั้งที่คอยให้แสงสว่างได้แล้ว หลังจากเดินไปได้นิดหนึ่งก็จะพบทางแยก และผมเลือกที่จะไปทางซ้ายก่อนนั่นคือห้อง Waiting เมื่อแคโรไลน์เข้ามาแล้วจะได้รับการต้อนรับเล็กๆน้อยๆจากทางโรงพยาบาล และเมื่อเดินอ้อมมาหน้านิดนึง เราจะได้พบกับห้อง Examination ในห้องนี้เราจะได้รู้จักกับวิธีการเซฟ นั่นคือเราจะต้องมีเทปบันทึกเสียงและเครื่องบันทึกเสียงด้วยเช่นกัน และภายในห้องเดียวกันนั้นแคโรไลน์จะพบชิ้นส่วนหัวใจซีกซ้าย ซึ่งไม่รู้ว่าไปทำอะไรก็เลยนำไปมอบให้กับหุ่นท่อนบนในห้องนั้นแทน แต่ก็ถูกปฏิเสธ เอาหัวใจมาฝากแล้วครับ เฮ้ยไม่เอาหัวใจเหรอ นี่ผมอุตส่าห์ให้หัวใจกับคุณไปนะเนี่ย นี่คุณไม่รับรักผมกันเหรอ เศร้า แคโรไลน์จะกลับมาที่ทางแยกอีกครั้งและเดินไปอีกทาง ตัวแคโรไลน์ก็จะโผล่ไปที่ชั้นใต้ดิน และเมื่อมาถึงจุดนี้จะทำให้เรารู้ว่าแคโรไลน์ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวอีกต่อไป หลังจากนั้นได้ไม่นานแคโรไลน์จะโดนคนไข้รถเข็นวิ่งไล่ และสิ่งที่แคโรไลน์ทำได้เพียงเดียวก็คือ การสับตีนแตกสิวะรออะไรเนี่ย จนถึงประตูสุดทางเดิน หลังจากนี้คนไข้รถเข็นจนเข้ามาในห้องเอ็กซเรย์เราจะพบกับคนคนหนึ่งที่แต่งตัวละม้ายคล้ายคลึงกับบาทหลวง แคโรไลน์เข้าไปถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ยพี่ แต่ Father ก็ชิงทักเหมือนกันว่าเหมือนเราเคยเจอกันมาก่อนเลยนะ แต่แคโรไลน์ก็งงแดกเพราะก็เพิ่งเจอกันเมื่อกี้เนี่ย และ Father ก็ได้อธิบายว่าที่ไม่มีคนอยู่เลยเนี่ยก็เพราะว่าคนไข้น่ะย้ายออกไปที่เมืองอื่นหมดแล้วทำให้โรงพยาบาลแห่งนี้ถูกทิ้งร้างมานานหลายปี แคโรไลน์ได้สอบถามเรื่องของเด็กสาวในรูปถ่าย Father ก็บอกว่าไม่รู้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  แต่สิ่งที่ Father บอกได้ก็คือ เด็กเหล่านี้นะไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว เพราะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น10กว่าปีก่อนแถมยังให้คำใบ้ด้วยว่าไปที่ห้องสมุดดูสิเพื่อจะได้เบาะแสเพิ่มเติม หลังจากนั้น Father จะบอกวิธีเปิดไฟ และได้มอบอาวุธสุดล้ำหน้าให้กับแคโรไลน์อย่างปืนตะปูฟว้าวนี่มันปืน ปืนเหรอครับคุณพ่อ คุณพ่อนี่มันปืนตะปู ปืนประตู ผมยิงได้ปะ เสียงกระสุนฟรีหนึ่งนัด เมื่อแคโรไลน์เดินตะลุ่มตะลุ่มสำรวจห้องก็จะพบว่ามีชะแลงวางไว้อยู่ และเราจะใช้สิ่งนี้ในการเปิดประตูไปห้องปั่นไฟ การเปิดไฟไม่มีอะไรยากครับ เพียงแค่ต้องใช้สมองเพียง 1%เท่านั้น และการงมมั่วๆอีกที่เหลือ เมื่อสามารถฟื้นคืนไฟฟ้ามาได้แล้ว แคโรไลน์ก็จะสามารถเข้าสู่พื้นที่อื่นๆ ได้เพิ่มขึ้น แต่ก่อนหน้านั้นแคโรไลน์จึงจำเป็นต้องกำจัดคนไข้รถเข็นที่มาขวางทางเสียก่อน แต่ถ้าเห็นมันล้มแล้วอย่าเพิ่งชะล่าใจครับ เพราะมันล้มหลอกแล้วมันจะลุกขึ้นมาจ้วงแคโรไลน์อีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นแล้วให้ถือคติคนล้มให้ซ้ำจะดีกว่า เมื่อแคโรไลน์ย้อนกลับมาทางเดิมก็จะพบว่าไฟตื่นเท่ากับมอนตื่น และด้วยความห้าวและอ่อนประสบการณ์ของผมทำให้ผมเลือกที่จะไปสู้แบบโง่ๆแล้วจบลงด้วยการ you are dead และนั่นเป็นจุดที่ทำให้ผมตระหนักได้ว่า มันไม่มี auto save และ save ครั้งล่าสุดของผมนั่นก็คือประมาณเกือบ1ชั่วโมงที่แล้ว นั่นทำให้ผม แคโรไลน์เข้ามาในห้อง maternity และจะได้พบกับศพของผู้หญิงคนหนึ่งในสภาพที่อกกลวงโบและในมือถือ T-handle อยู่ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่ามันเรียกว่าอะไร และเราจะยังทำอะไรกับเธอไม่ได้ แคโรไลน์ได้ไปดึงโคมไฟปิ๊บปั๊บที่อยู่ใกล้ๆลงมา และประตูลับใต้ดินก็เปิดออก แต่ผมยังไม่เข้าไปโดยทันทีเพราะว่าอยากไปสำรวจห้องอื่นๆต่อ แคโรไลน์ได้เข้ามาที่ห้องฟัน และจะได้พบกับชิ้นส่วนหัวใจอีกครึ่งหนึ่ง และด้วยความใกล้ชิดกับอุปกรณ์ทางการแพทย์ทำให้ตัวผมนั้นอยากเป็นหมอวินิจฉัยดูสักครั้งคุณเห็นตรงนี้ไหมครับรูปภาพแรกนี่คือรูปภาพฟันครับผมเป็นไงฮะรูปภาพฟันดูเหมือนจะเป็นผู้ใหญ่นะครับเพราะว่ามี32ซี่แล้วคุณเห็นผมทางมุมซ้ายไหมฮะตอนนั้นเป็นปอดครับผมความรู้พื้นฐานเด็กม.6 เฮ้ย ผมลองมาดูสังเกตสภาพของไอตัวขาด้วนนี้อีกทีนะฮะมันไม่มีขาครับผม ถึงว่าชื่อขาด้วน แคโรไลน์ก็จะประกบทั้งสองเข้าด้วยกันอย่างไม่รอช้าและหวังจะใส่หัวใจเข้าไปในช่องกลวงของคนไข้ที่นอนอยู่แต่มันไม่ได้ผลจึงไม่มีทางอื่นนอกจากต้องลงไปประตูลับชั้นใต้ดินเมื่อลงมาชั้นล่างก็เจอกับสถานการณ์ห้องที่เอื้ออำนวยให้ผีโผล่มาทุกเวลาและตรงกลางห้องนั้นเองก็มีกระจกขนาดใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ทั้งสองด้านมีเทียนนั่นแสดงว่าสามารถจุดไฟได้ แคโรไลน์เลยทำการจุดไฟและหลังจากนั้น แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามนี่ไม่ใช่กระจกธรรมดาแต่เป็นกระจกจิ้มจุ่มที่สามารถเดินผ่านทะลุไปได้แคโรไลน์ได้ไปที่ห้องแม่เจเนจีอีกครั้งแต่ในสภาพที่ไม่เหมือนเดิมเลยจากโรงพยาบาลกลายเป็นตึกฆาตกรโรคจิตและสิ่งที่อยู่บนเตียงนั้นไม่ใช่คนไข้ผู้หญิงแต่เป็นตุ๊กตาเด็กทารกที่มีอกกลวงโบ๋เช่นเดียวกันแคโรไลน์เลยลองใส่หัวใจที่เพิ่งประกบไปดูและขนาดก็พอดีเป๊ะ และด้วยไหวพริบ300 IQ ของผมจึงคิดว่าต้องมีอะไรที่เป็นเกี่ยวข้องกับคนไข้ผู้หญิงแน่ๆจึงเดินทางกลับไปดูแล้วก็พบว่าแผลที่เคยกลวงโบก็ปิดสนิทเหมือนไม่เคยเป็นแผลมาก่อนแคโรไลน์เปิดเครื่องกระตุ้นหัวใจตัดๆและมือที่กำ T-handle อยู่ก็คลายออกแล้วแคโรไลน์ก็ถือวิสาสะขโมยของมาเลยแล้วกันนะฮะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเวลาที่คนเสียชีวิตร่างกายจะสูญเสีย ATP หรือว่าอะดีโนซีนไตรฟอสเฟตซึ่งเป็นสารที่ให้พลังงานกับเซลล์ในการขยับกล้ามเนื้อต่างๆและเมื่อตายไปร่างกายจะไม่สามารถผลิต ATP ได้เพราะไม่มีออกซิเจนในการผลิตนั่นทำให้ศพมีสภาพแข็งทื่อและในทางกลับกันหากร่างกายสามารถขยับได้ก็แปลว่ามี ATP เข้าไปเลี้ยงกล้ามเนื้อนั่นเองสรุปก็คือคนไข้คนนี้กลับมามีชีวิตอีกครั้งนึงครับผมว้าวแคโรไลน์จะใช้ของที่ขโมยมาให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยการเปิดทางไปสู่ห้องโถงใหญ่และตรงนี้แหละฮะที่แคโรไลน์โดนบ้องไปแคโรไลน์จะสำรวจบริเวณทางตะวันตกของโถงใหญ่ไม่ว่าจะทั้งโบสถ์ห้องครัวห้องเก็บของและจะได้ไอเทมมา2อย่างคือน้ำกรดและน็อกเกอร์และเมื่อเดินทะลุห้องสตูดิโอไปแคโรไลน์จะพบกับความมืดตรงนี้เราจะได้เรียนรู้วิธีการเอาตัวรอดใหม่นั่นก็คือการจุดเชิงเทียนตามฉากและในพื้นที่เดียวกันนั่นเองแคโรไลน์ก็จะพบตุ๊กตาเด็กผีถือชิ้นส่วนท่อรอไว้พอแคโรไลน์เดินทัวร์มาเยอะแล้วก็ลองไปเดินอีกเส้นทางหนึ่งของห้องสตูดิโอ คือทางแยกมันเยอะมากอะไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วเนี่ยเราจะได้พบกับคนไข้คนใหม่นั่นคือคนไข้ติดเตียงนั่นเองและด้วยความเงียบสงบของมันเลยทำให้ผมคิดว่าถ้าเดินผ่านไปเงียบๆคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง แต่ผมคิดผิดเมื่อสำรวจชั้นล่างเสร็จแล้วก็ได้เวลาไปสำรวจชั้นบนกันแคโรไลน์เลือกห้องทางตะวันออกเป็นห้องแรกเพราะเขาได้ห้องเดียวพอเดินทะลุออกมาห้องประชุมก็พบเจอกับทางอัศวินที่สั่นพร้อมอยากจะลงดาบเต็มทีแต่เขาไม่ได้มาร้ายครับผมแคโรไลน์สามารถวิ่งผ่านได้โดยไม่มีดาบมาลงหัวซะก่อนและสุดทางอัศวินนั้นก็มีคันโยกปริศนาอันหนึ่งแคโรไลน์ก็ไม่รอช้าสับคันโยกในทันทีแล้วไฟก็ตื่นขึ้นทันควันและในใกล้ๆนั้นแคโรไลน์จะเห็นคนไข้ติดเตียงเฝ้าทางไว้อยู่ในเมื่อไฟสว่างและก็ไม่ต้องถือไฟแช็กอีกแล้วแคโรไลน์ก็ทำการควักแฉลงกุญแจออกมาแล้วก็ฟาดตีฟรีสปอร์ตไปจนคนไข้ติดเตียงสลบเมื่อเดินเข้าไปในห้องเย็บผ้าแล้วแคโรไลน์จะได้พบเจอกับไอเทม stethoscope หรือว่าหูฟังของแพทย์นั่นเองในสุดทางเดินอีกฝั่งนั้นคือประตูสู่ห้องสมุดที่เป็นจุดหมายของแคโรไลน์พอดีตรงนี้เราสามารถใช้ไอเทมน็อกเกอร์ที่เก็บได้ก่อนหน้านี้แต่การที่จะเข้าไปได้นั้นจำเป็นจะต้องรู้จักจังหวะหัวใจของผลงานของจอห์นกิฟสันซะก่อนและด้วยเบาะแสจากภาพเอ็กซเรย์ในห้องสตูดิโอกับไอเทม stethoscope ทำให้รู้ว่ารูปปั้นตรงทางขึ้นบันไดก็คือผลงานของจอห์นกิฟสันนั่นเองในจุดนี้แคโรไลน์ต้องใช้ทักษะการฟังและสมองกว่า 80% ในการจดจำจังหวะหัวใจและนำมันไปเปิดประตูสู่ห้องสมุดนั่นเอง โอ้โห เมื่อเข้ามาในห้องสมุดแล้วแคโรไลน์จะพบกับรูปภาพของเด็กทั้งสองอีกครั้งโดยบนรูปภาพนั้นจะมีตัวอักษรเขียนไว้ว่าผู้จะปลุกปีศาจร้ายพร้อมทำหน้าที่แล้วและเขียนไว้ด้วยว่าเอมม่าและแอนนาแคโรไลน์จะเดินออกประตูอีกฝั่งของห้องสมุดและจะได้เจอกับคนไข้รถเข็นกับชุดเกราะอัศวินรอต้อนรับอยู่คุณจำได้ไหมครับว่าผมเคยบอกว่าอัศวินพวกนี้มันไม่มีพิษไม่มีภัยใช่ครับแต่มันไม่ใช่สำหรับ2ตัวนี้ถ้าหากคุณชะล่าใจไปสู้ตรงพื้นที่ลงดาบพอดีคุณจะโดนดาบบ้องกลางหัวได้และนั่นก็เจ็บเอาเรื่องอยู่เหมือนกันเมื่อสู้เสร็จในสภาพปางตายแคโรไลน์ก็เลี้ยวขวาตรงเข้าห้องทานข้าวไปและได้พบเจอกับฟาเธอร์ที่กำลังซดน้ำซุปร้อนๆอยู่แคโรไลน์ได้เข้าไปบอกว่าตัวเธอได้เบาะแสบางอย่างเกี่ยวกับเด็กสาว2คนนั้นแล้วดูเหมือนว่าพวกหล่อนจะถูกใช้ในกระบวนการผ่าตัดอะไรสักอย่างจากนั้นฟาเธอร์ก็บอกว่ามีห้องผ่าตัดอยู่ทางตะวันตกพร้อมกับให้สลักที่ทำจากโลหะมาเมื่อแคโรไลน์เดินมาถึงห้องรับแขกฝั่งทางตะวันตกแคโรไลน์ก็ได้ใช้ skill ช่างไฟในการใช้สลักที่ได้มาจากฟาเธอร์เมื่อกี้มาทำหน้าที่เป็นสะพานไฟนั่นเองที่สุดทางเดินนั้นจะพบว่าไม่สามารถเปิดประตูไปส่วนถัดไปได้เพราะว่าไม่มีไฟฟ้าทำให้ไม่สามารถเข้าไปสู่โซนห้องผ่าตัดได้แต่ตอนนี้แคโรไลน์สามารถขึ้นลงลิฟต์ได้แล้วเธอจึงใช้สมอง 300 IQ ของเธอในการเอาสลักจากประตูหน้ามาที่ประตูนี้จนสามารถเข้าสู่พื้นที่ถัดไปได้ในที่สุดการเข้ามาในพื้นที่นี้แคโรไลน์จะพบกับคนไข้คนใหม่ที่มีลักษณะหัวแขวนที่มีแต่แขนแต่ไม่มีขาคนไข้คนนี้ค่อนข้างถึกนะฮะเพราะว่าดังนั้นแล้วก็ระวังตัวให้ดีเมื่อแคโรไลน์เข้าห้องสังเกตการณ์เธอจะได้รับชิ้นส่วนท่ออีกชิ้นและได้พบกับฟาเธอร์กับชายสวมชุดกันรังสีที่กำลังเดินถือเชิงเทียนเดินรอบศพอยู่ด้วยความแตกตื่นปนสงสัยแคโรไลน์จึงเข้าไปถามฟาเธอร์ว่าคนสวมชุดกันรังสีนั้นกำลังทำอะไรอยู่แต่ฟาเธอร์ก็ตอบกลับมาว่านี่ลูกกำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่นะพ่อไม่เห็นอะไรเลยลูกอาจจะเห็นเป็นภาพหลอนก็ได้และได้เล่าเรื่องของชนเผ่าแห่งหนึ่งในยามค่ำคืนเดือนดับเหล่าผู้ที่มีสายเลือดพิเศษจะเต้นรำรอบศพคนในเผ่าเพื่อฟื้นคืนชีพพวกเขาอีกครั้งภายในห้องผ่าตัดนั้นจะมีศพขนาดใหญ่นอนอยู่บนเตียงและผมก็ไม่รู้ว่าเพราะเหตุผลอะไรแคโรไลน์จะต้องปิดไฟแล้วก็เดินเวียนเทียนรอบศพ3รอบตามเรื่องที่ฟาเธอร์เล่ามา ตรงนี้ดูเหมือนจะเป็นบอสเล็กของเกมนะฮะสิ่งที่แคโรไลน์ต้องทำก็คือการจุกบอสแล้วก็ซ้ำลูกตะปูจนกว่าจะจัดการได้เมื่อฆ่าบอสเสร็จแคโรไลน์จะได้มีดผ่าตัดมาแล้วเมื่อไปคุยกับฟาเธอร์อีกครั้งแกจะบอกว่ามีดนี่นะเอาไว้ชันสูตรศพนะแต่บางทีนะการไปห้องเก็บศพเนี่ยอาจจะช่วยให้ลูกได้หาเบาะแสเพิ่มได้ผมลองงมๆผสมชิ้นส่วนท่อที่ได้จากตุ๊กตาเด็กดูสรุปเอ้าปืนลูกซองเฉยโอ้โหรู้งี้น่าจะค้าแต่ก่อนสู้บอสเนื่องจากประตูหลักของห้องเก็บศพนั้นเปิดไม่ได้ดังนั้นแล้วแคโรไลน์จะต้องเดินอ้อมไกลอีกนิดนึงเพื่อเข้าไปอีกทางณส่วนหนึ่งของโบสถ์จะมีประตูสู่ชั้นใต้ดินที่มีเชือกผูกไว้อยู่แคโรไลน์จะใช้มีดที่เก็บได้จากการสู้บอสครั้งก่อนเฉือนเชือกจนขาดชับและสามารถลงสู่ชั้นใต้ดินได้หลังจากสำรวจชั้นใต้ดินสักพักหนึ่งแคโรไลน์จะเจอกับทางที่มีน้ำท่วมขังและมีไฟรั่วอยู่ถ้าเดินลงไปเธอคงโดนช็อตตายแน่ๆดังนั้นจึงเดินไปอีกทางหนึ่งทางที่มีเสียงตะกุกตะกักในโถเยี่ยวสุดทางเดินนั้นแคโรไลน์จะพบกับชิ้นส่วนอะไรสักอย่างที่มีสัญลักษณ์รอบตัวและคิดว่าน่าจะมีประโยชน์ในอนาคตแต่ดูเหมือนว่าทางเจ้าที่เองก็ไม่ได้ใจดีสักเท่าไหร่นะและได้ให้ของฝากแคโรไลน์ก่อนกลับด้วย แคโรไลน์ก็รีบวิ่งจ้ำไปที่ห้องปั่นไฟเพื่อไปปิดไฟซะก่อน แล้วก็รีบกลับมาที่ทางน้ำขังอีกครั้ง ครั้งนี้สามารถผ่านไปได้โดยฉลิว เพราะว่าไม่มีไฟรั่วแล้ว และในที่สุดแคโรไลน์ก็มาถึงอีกฝั่งของห้องเก็บศพสักที และในห้องเก็บศพนั้น ใช่ครับ แน่นอนว่ามันต้องมีศพ แต่มันไม่ใช่ศพธรรมดา แต่เป็นศพเพียงครึ่งเดียวของร่างกายเท่านั้น แถมมันยังกระดิกอีก รวมถึงศพของคนไข้ที่แคโรไลน์เจอในเกมด้วย ผมจำได้ว่าห้องเก็บศพเนี่ยมันอยู่ใกล้กับห้องปั่นไฟพอดี ก็เลยขออนุญาตวิ่งไปเปิดไฟก่อนนะครับ เพื่อลดความกลัวผมเอง แต่เวรกรรม ไฟห้องเก็บศพมันให้มาแค่เนี้ย สรุปคือให้แคโรไลน์เข้าที่มืดเหมือนเดิม แล้วก็ไม่รู้ว่าเพราะสถานที่มันคือห้องเก็บศพหรือว่ายังไงนะฮะ ทางผู้พัฒนาเลยเอาความเฮี้ยนทั้งเกมมาลงที่ห้องนี้หมดเลย อะไรอะไร หลังจากที่ตั้งสติได้ แคโรไลน์ก็ไปเลื่อนตู้เย็นออกตามรอยเลือด และเปิดทางลับไปสู่ห้องทดลอง โทษแม้ห้องทดลองนี้จะเป็นห้องลับแล้ว แต่หลังจากได้กดปุ่มบนหน้าของรูปปั้นโครงกระดูก ประตูที่ลับยิ่งกว่าก็ได้เปิดออก ภายในนั้นแคโรไลน์จะพบกับห้องขังที่ถูกล็อกไว้ และวิดีโอเทปที่ชื่อว่าห้องทดลอง เพื่อที่จะได้ดูว่าข้างในนี้มีอะไรกันแน่ แคโรไลน์จึงต้องเดินทางไปที่ห้องประชุมที่มีเครื่องเล่นเทป เมื่อกดเล่นเทป แคโรไลน์จะสามารถข้ามไปยังอดีตผ่านโปรเจคเตอร์จิ้มจุ่มได้เหมือนกับกระจกก่อนหน้านี่นะฮะ เมื่อเข้าไปยังอดีต ประตูลับจะยังไม่ได้เปิดเหมือนอย่างปัจจุบัน แคโรไลน์จำเป็นต้องถอดบทความจากบทกลอนบนแผ่นหินข้างๆรูปปั้นโครงกระดูกเพื่อเปิดประตู เมื่อเข้าไปในห้องลับในอดีต แคโรไลน์จะพบกับเด็กสาวคนหนึ่งที่ถูกขังไว้ในกรง เด็กสาวบอกว่าคุณปู่เป็นคนเอาเธอมาขังไว้ที่นี่ และขอความช่วยเหลือให้เปิดประตูกรงขังนี้ให้หน่อย เพื่อที่จะได้ออกไปช่วยแม่ที่โดนจับตัวไป ส่วนพ่อของเธอนั้นออกไปทำงานนอกสถานที่อยู่ และอีกหลายวันกว่าจะกลับ แคโรไลน์เลยใช้น้ำกรดที่เก็บมาจากห้องเก็บของราดลงบนโซ่ที่ขังไว้ เด็กสาวจะถามว่าทำอะไรกับล็อกนั่นน่ะ แคโรไลน์เลยตอบกลับไปว่าเธอได้หยดน้ำกรดลงบนล็อกแล้ว แต่ว่าต้องรอเวลาหน่อยกว่าน้ำกรดมันจะกัดล็อกจนพัง แคโรไลน์จะถามชื่อของเด็กสาว และได้รู้ว่าเด็กคนนี้คือแอนนาไวเบอร์เกอร์ เธออาศัยอยู่กับครอบครัวที่โรงพยาบาลแห่งนี้นี่แหละ แล้วแคโรไลน์ก็แสดงรูปถ่ายที่ได้รับเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนให้กับแอนนาดู และถามว่าแอนนาใช่หนึ่งในนี้หรือเปล่า แอนนาจะถามกลับด้วยความสงสัยอย่างแรงว่าได้รูปนี้มาจากไหนเนี่ยเพราะพ่อของแอนนาเนี่ยเพิ่งจะถ่ายให้เมื่อวานนี้เอง ตัวแอนนาเนี่ยจะเข้าใจว่าแคโรไลน์กำลังหลอกเธออยู่ และเธอก็จะงอนเป็นเด็กดอกไม่ยอมคุยด้วยอีกเลย หลังจากนั้นแคโรไลน์จะกลับไปยังปัจจุบัน เพื่อไปตรวจดูสภาพโซ่ที่คล้องไว้อยู่ และภายในห้องขังนั้นแคโรไลน์จะได้รับกุญแจงวงช้างมา และเมื่อดูรูปร่างหน้าตาแล้ว คิดว่าน่าจะเข้ากับชิ้นส่วนที่เก็บมาได้จากห้องโถเยี่ยวนั่น และเมื่อนำมันมารวมกันก็จะกลายเป็นซุปเปอร์กุญแจงวงช้าง เมื่อได้กุญแจงวงช้างมาแล้วก็ต้องไปเปิดประตูงวงช้างใช่ไหมฮะ และประตูทั้งหมดที่แคโรไลน์จะต้องได้ไป มีทั้งหมด 4 ห้อง ห้องยาจะได้แบตเตอรี่ ห้องเก็บเอกสารจะได้เหรียญทอง และเมื่อไปหยอดลงตู้กดน้ำก็จะได้ถุงเลือดมา ห้องพักจะได้วิดีโอเทปในชื่อโบสถ์ และประตูบานสุดท้ายคือทางเปิดไปสู่โซนผู้ป่วย แคโรไลน์เลือกที่จะย้อนอดีตกลับไปที่โบสถ์ก่อน ภายในอดีตของโบสถ์นี้ แคโรไลน์จะได้พบกับฟาเธอร์ และนี่คือจุดเฉลยที่ฟาเธอร์เคยบอกว่าทั้งสองคนนั้นเคยพบกันมาก่อนในที่โบสถ์แห่งนี้ในช่วงแรกๆของเกมฮะ แคโรไลน์จะสามารถเอาแบตเตอรี่มาชาร์จในอดีตแห่งนี้ได้ และจะกลับมาที่ปัจจุบันเพื่อไปเก็บแบตเตอรี่ที่ชาร์จจนเต็มเปี่ยมมา ภายในห้องสมุดนั้นจะมีลิฟต์ที่สามารถขึ้นไปชั้นที่ 2 ได้ แต่น่าเสียดายที่ไม่มีไฟ แต่เพราะแคโรไลน์มีแบตเตอรี่ที่เต็มสูบอยู่ แคโรไลน์จึงสามารถขึ้นไปที่ชั้น 2 และได้กุญแจพิเศษมา และเธอจะไปที่ทางเดินข้างใต้ห้องโถงหลักเพื่อใส่กุญแจไว้ แล้วแคโรไลน์ก็จะผ่านประตูงวงช้างบานสุดท้ายที่นำพาไปสู่โซนผู้ป่วย ภายในห้อง 2B แคโรไลน์จะเห็นฟาเธอร์ในสภาพที่บาดเจ็บสาหัส และเมื่อเข้าไปเช็คใกล้ๆก็จะพบว่าแขนซ้ายของฟาเธอร์ได้หายไป แน่นอนว่าแคโรไลน์จะต้องหาวิธีรักษาแขนให้ได้ ไม่อย่างนั้นฟาเธอร์ได้เสียเลือดตายแน่ๆ แคโรไลน์ได้ผ่านกระจกจิ้มจุ่มไปอีกมิติหนึ่งอีกครั้ง เมื่อเข้ามาในมิติแตกตื่นนี้ตำแหน่งของฟาเธอร์จะกลายเป็นหุ่นรองเสื้อไปแล้ว และแขนก็ยังขาดเหมือนกันซะด้วย แคโรไลน์จะสำรวจพื้นที่รอบๆ และได้ไอเทมคัมภีร์ลิง ค้อนไม้และแขนพลาสติกมา เธอจะกลับไปที่หุ่นรองเสื้อและพยายามต่อแขนเข้า แล้วก็พบว่าแขนมันติดไม่อยู่ ติดยังไงก็ไม่อยู่ เมื่อหมดหนทางจนปัญญา แคโรไลน์จึงต้องกลับมาที่โลกปัจจุบันก่อน และได้แก้ puzzle ลิงถือผมท้อจนได้ปืนยิง staple มา แคโรไลน์จะเดินกลับไปที่มิติแตกตื่นเพื่อไปต่อแขนหุ่นรองเสื้ออีกครั้ง แต่ครั้งนี้แคโรไลน์จะใช้ staple ยึดแขนไว้ด้วยกัน พอเสร็จกิจก็กลับคืนมิติปัจจุบัน และผลปรากฏว่าแขนของฟาเธอร์ได้ต่อกลับคืนเหมือนเดิม นี่มันน่าอัศจรรย์ใจจริงๆ ฟาเธอร์จะบอกว่ามีคนไข้ขโมยคัมภีร์ไบเบิลไป และขอบคุณแคโรไลน์ที่ช่วยซ่อมแขนให้ แต่แคโรไลน์ก็งงแดกเพราะไม่ได้ซ่อมแขนของฟาเธอร์เลย แต่ซ่อมแขนหุ่นรองเสื้อเฉยฟาเธอร์ก็อ้ำอึ้งเลยบอกว่าอาจจะเป็นดรวิลเลียมก็ได้ที่มาช่วยทำแผลให้ แล้วแคโรไลน์ก็จะนึกได้ว่าดรวิลเลียมนี่แหละคือพ่อของเด็กสาวฝาแฝดในรูปภาพนั่น และได้ถามหาที่อยู่ของเขา ฟาเธอร์บอกว่าปกติแล้วเขาจะอยู่ในห้องทำงานตลอด และได้มอบไฟฉายติดตัวให้เธอด้วย เมื่อแคโรไลน์ติดตั้งไฟฉายนี้ ตัวแคโรไลน์จะสามารถถืออาวุธได้ในที่มืดได้แล้ว มีประโยชน์สุดๆ แคโรไลน์จะย้อนกลับมาที่ Service Area เพื่อผ่านคนไข้ติดเตียงที่ขวางทางไม่ให้เข้าสู่ห้องซักรีด ภายในห้องซักรีดนี้แคโรไลน์จะได้แม่พิมพ์สัญลักษณ์บางอย่างภายในตู้ซักผ้า และในห้องอาบน้ำที่ติดกัน แคโรไลน์จะได้รับแผ่นดิสก์ไว้ในครอบครองด้วย แคโรไลน์สังเกตเห็นความเป็นไปได้ของถุงเลือดกับแม่พิมพ์ที่เก็บมา เลยทำการรวมเข้าด้วยกัน และชิดโด มันเข้ากันได้ แคโรไลน์กลับเข้าไปในอดีตอีกครั้ง และนำแม่พิมพ์เลือดไปแช่ในช่อง freeze ในห้องครัวใกล้ๆโบสถ์และเมื่อกลับมาช่อง freeze ในปัจจุบันก็จะได้แบบที่แข็งโป๊กมา และนี่คือหนึ่งกุญแจพิเศษนะฮะ แคโรไลน์จึงรีบใส่ไว้ก่อนจะลืม และเธอจะไปใช้คอมพิวเตอร์ในห้องเก็บของเพื่อแก้ puzzle floppy disk หลังจากนั้นแคโรไลน์จะใช้แผ่นดิสก์ที่ถูกเขียนข้อมูลที่ถูกต้องลงไว้แล้ว เปิดประตูสู่ห้องนอน ภายในห้องนี้แคโรไลน์จะเก็บไอเทมแผ่นเสียงไว้ และจะผ่านประตูที่อยู่ติดเตียงไปสู่เพนท์เฮาส์ในพื้นที่นี้แคโรไลน์จะได้พบเจอกับคนไข้คนใหม่ที่กำลังพลอดรักกันแบบปากต่อปาก ไม่น่าเรียกคนไข้อะเรียกว่าผีดีกว่าไหมดูดิ ดูมันลอยดิ และด้วยความสายบอกของผมที่ไม่เห็นศพไม่สบายใจ ผมจึงให้แคโรไลน์กระหน่ำโบ้ง จ้วง ฟาด ยิง จนกระสุนเกือบหมด และนั่นก็เริ่มทำให้ผมรู้สึกแปลกๆกับเหตุการณ์นี้ได้เลือกที่จะหนีไปห้องทำงานดีกว่า เมื่อเข้ามาในห้องทำงานแล้วแคโรไลน์จะได้สเปรย์4x100ไว้ฉีดสนิม และพบศพของดรวิลเลียมบนเก้าอี้อัตโนมัติโคตรล้ำจัดและระหว่างทางไปที่ประตูสนิมนั้นแคโรไลน์จะพบผีป้าระหว่างทาง ซึ่งมันจะอยู่สุ่มห้องไปเรื่อยๆนะฮะหลังจากไปถึงห้องที่มีประตูสนิม ก็มีคนไข้มือมีดเกิดมาจากไหนไม่รู้ และด้วยความที่ผมถลุงกระสุนไปกับอีผีป้านั่นหมดแล้ว จึงจะต้องงัดชะแลงออกมาสู้กับมัน แต่โชคดีนะฮะที่มันไม่ใช่ตัวบอสแล้วก็เลยมีความถึกน้อยกว่ามากโชคดีไปนะแคโรไลน์พอจัดการคนไข้นี้เสร็จแคโรไลน์จะใช้สเปรย์4x100กับสนิมบนเกียร์ทั้งบนล่าง เมื่อสนิมหายแคโรไลน์จะเข้าสู่ห้องเด็กอ่อน แต่เป็นเด็กอ่อนในอีกมิติหนึ่ง ผมคิดว่าห้องเด็กปกติเนี่ยก็คิดว่าน่าจะหลอนแล้วนะแต่มาเจอห้องเด็กในอีกมิตินี้อีกยิ่งหลอนเข้าไปใหญ่ แต่โชคดีที่ห้องนี้ไม่ใช่จุดหมายของแคโรไลน์แต่เป็นห้องคลอดที่อยู่ติดกันต่างหาก เมื่อทะลุกระจกจิ้มจุ่มกลับมายังมิติปกติ แคโรไลน์จะเข้าสู่พื้นที่โถงทางตะวันออก ในพื้นที่นี้แคโรไลน์จะแก้ puzzle นาฬิกาและจะได้ลูกตาหยกมา ในระหว่างทางกลับไปห้องทำงานนั้น ผมได้ค้นพบ trick อย่างหนึ่งเวลาเจอผีป้านั่นคือการเข้าออกเข้าออกเข้าออกประตูรัวๆครับผมจนกว่าเสียงดนตรีป้าจะหายไป โอ้ยอีผี ออกไปดิ ยังอยู่อีก มากูเล่นกับมึงทั้งวันตอนเนี้ย เอ้ย ยังใช่ไหม โอเค ไปสักทีเฮียต้อง3 รอบกว่าจะไปปะโรนี่แหละ Genius เมื่อกลับมาถึงห้องทำงาน แคโรไลน์จะยัดลูกตากลับคืนเบ้าของรูปปั้นที่อยู่กลางห้อง แล้วรูปปั้นนี้จะหันหัวไปเปิด puzzle อีกจุดหนึ่งที่ใช้เสียงเพลงในการแก้ แคโรไลน์จะใช้แผ่นเสียงที่เก็บมาลงบนเครื่องเล่นเสียงภายในห้อง เธอต้องจำการเรียงโน้ตแต่ละตัวและนำมาป้อนลงในแท่น puzzle เมื่อเรียงโน้ตได้ถูกต้องประตูลับจะเปิดออก แคโรไลน์จะลงไปห้องสูบน้ำและได้ ID card ของเบอร์ทรัมไวเวอร์เกอร์มา แคโรไลน์เดินทางไปที่แท่นใส่กุญแจพิเศษ และทั้งหมดนั้นเหลือเพียงแค่ชิ้นเดียวนั่นคือช่องใส่ ID card นั่นเอง เมื่อแคโรไลน์เสียบบัตรเข้าไป กุญแจทั้งสามจะถูกใช้พร้อมกัน และประตูสู่สุสานก็ได้เปิดออก แคโรไลน์จะเปิดประตูลับผ่านทางรูปปั้นเทวทูตเพื่อลงไปสู่โซนท่อระบายน้ำ บางทีคงเพราะไม่ได้เจอแสงแดดกับอากาศดีๆ เลยทำให้คนไข้แถวนี้ไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่ เฮ้ยไอ้โง่ ประตูแค่นี้ก็ออกมาไม่ได้ โง่จริงเลยแกเนี่ยเฮ้ยไม่น่าเกิดเป็นผี เมื่อแคโรไลน์เดินมาจนสุดทาง จะพบกับห้องห้องหนึ่งที่มีป้ายข้อความเตือนเอมม่าเด็กสาวที่หายตัวไปอีกคนหนึ่งว่าอย่ามาที่นี่ แคโรไลน์ได้ทะลุผ่านประตูกระจกอีกครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนี้ไม่ได้เดินทางไปที่มิติแตกตื่นแต่อย่างใด แต่เป็นห้องของแคโรไลน์ซะเอง แคโรไลน์จะอุทาน what ทันที เพราะห้องที่อยู่ตรงนี้มันห่างจากโรงพยาบาลไวเบอร์เกอร์ตั้ง100กว่าไมล์และในห้องนี้ก็มีทีวีตั้งอยู่ แต่ไม่สามารถเปลี่ยนช่องได้เพราะว่าไม่มีตัวหมุนปรับสัญญาณทำให้เธอต้องกลับมาที่ท่อระบายน้ำเพื่อหาตัวปรับก่อน เมื่อแคโรไลน์เจอของวิบวับที่คาดว่าน่าจะเป็นไอเทมจำเป็น แต่หยิบขึ้นมาไม่ได้เพราะว่าน้ำท่วมทางไว้อยู่ เธอเลยไปหมุนวาล์วลดระดับน้ำลง ที่น่าตกใจก็คือ ภายใต้แอ่งน้ำนี้มีประตูขนาดใหญ่ และข้างๆก็มีเครื่องสแกนม่านตาที่ไว้เปิดประตูด้วย แต่แคโรไลน์ยังทำอะไรไม่ได้ในตอนนี้ เธอลงไปเก็บตัวปรับสัญญาณและตรงกลับไปที่ห้องของเธออีกครั้ง แคโรไลน์จะแก้ puzzle ทีวีจนได้จี้พระอาทิตย์มา พอกลับเข้าห้องเดินผ่านกระจกจิ้มจุ่มประตูตู้เซฟในตำแหน่งเดียวกันกับทีวีจะเปิดออกและจะได้จี้พระจันทร์มา หลังจากนั้นแคโรไลน์จะเดินทางไปที่ห้องเด็กใกล้ๆกับห้องทำงานของดรวิลเลียม ภายในห้องจะมีช่องรูปร่างประหลาดอยู่บนผนัง เมื่อรวมจี้พระอาทิตย์กับจี้พระจันทร์เข้าด้วยกันแล้ววางลงบนในช่อง ประตูลับอีกแล้วก็จะเปิดออก แคโรไลน์เดินเข้าไปในห้องลับนั้น และเปิดกล่องดนตรีที่วางไว้อยู่ เสียงดนตรีจากกล่องนั้นทำให้เธอเกิดอาการไมเกรนฉับพลัน และความทรงจำทั้งหมดก็กลับคืนมา แคโรไลน์จะจำได้ว่าตัวเองนั้นคือเอมม่าเด็กสาวฝาแฝดที่พลัดตกสะพานเมื่อ 14 ปีก่อน จนสูญเสียความทรงจำไป และคาดไว้ว่าแอนนา น้องสาวฝาแฝดถูกขังไว้ที่วอลข้างล่างนี่ หลังจากนี้ผมจะเรียกแคโรไลน์ว่าเอมม่านะครับ เพราะนั่นคือชื่อจริงๆของเธอ และลิ้นผมก็จะไม่พันด้วย และภายในห้องนั้นเธอจะได้ตะขอเกี่ยวเบ็ดมา เมื่อเอมม่าเดินทางกลับเข้ามาห้องทำงานของดรวิลเลียม ก็จะพบว่าศพหายไปและมีปุ่มแปลกๆให้กด รูปภาพสักรูปในห้องก็เปิดออก และภายในนั้นมีวิดีโอเทปที่ชื่อห้องฟันอยู่ เอมม่าเดินทางไปยังอดีตและได้พบกับตัวเองที่กำลังนอนอยู่ในอ่าง และเธอจะได้รู้ว่าคนที่เอาดวงตาของเธอไป ก็คือตัวเองนี่แหละ เธอได้ใช้ skill การผ่าตัดที่เทพโคตรจนแทบไม่มีเลือดซิบออกมา และได้ดวงตาข้างหนึ่งของตัวเองไป เอมม่าจะเดินทางกลับมาที่ประตูขนาดใหญ่ในโซนท่อระบายน้ำและเพื่อที่จะเข้าไปช่วยแอนนาได้จำเป็นจะต้องใช้ดวงตาทั้งสองข้างพร้อมกัน เอมม่าจึงใช้ตะขอเบ็ดคล้องกับดวงตาตัวเองไว้ และเอาไปผูกกับเครื่องสแกนอีกฝั่งหนึ่ง และใช้ตาอีกข้างที่ยังคงอยู่ในเบ้าอีกฝั่งหนึ่ง เมื่อประตูเปิดออกสิ่งที่เอมม่าพบมีแต่เพียงความว่างเปล่า เป็นทางตันที่ไม่มีทางไป และนั่นทำให้เอมม่าถึงกับเข่าทรุดกันเลยทีเดียว แต่ไม่นานนักฟาเธอร์ที่ไม่ได้เจอนานก็เดินผ่านเอมม่าไป และกดสวิตช์ลับและประตูลับก็เปิดออก ลับเยอะเหลือเกินนะบางที แล้วเราจะได้รู้ว่าฟาเธอร์คนนี้ก็คือปู่โนอาคนที่อยู่เบื้องหลังโศกนาฏกรรมนี้ทั้งหมด แล้วไอ้ปู่จะยืน act แสดงสันดานชั่วออกมาทั้งหมด เขาบอกว่าแม่ของเอมม่าน่ะเป็นตัวขัดขวางไม่ให้ตัวเองสังเวยเอมม่าและก็แอนนาให้กับพระผู้เป็นเจ้า และได้หลอกใช้คู่พ่อลูกเบอร์ทัมและวิลเลียมในการสร้างยารักษาผลข้างเคียงจากการอาบรังสีอีกด้วย เนื้อเรื่องเพิ่มเติม พระเจ้าของโนอานั้นจำเป็นต้องสังเวยเด็กฝาแฝดที่มีสายเลือดพิเศษจำนวนมากในการฟื้นคืนชีพ แต่ในระหว่างที่กำลังฟักตัวอยู่นั้นก็ได้ปล่อยรังสีออกมาด้วย และใครก็ตามที่ได้อาบรังสีนั้นมากเกินไป จะเกิดอาการผิดปกติขึ้นหากอยากรู้เนื้อเรื่องเต็มๆ เข้าไปดูเพลย์ลิสต์นี้ได้เลยนะจ๊ะ เมื่อเอมม่าถามหาน้องสาวตัวเอง โนอายังแสดงความชั่วออกมาได้อีก คือการบอกว่าเอมม่าแล้วก็แอนนานะเป็นเพียงแค่เครื่องมือในการคืนชีพของพระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น ไอ้ปู่ยังบอกด้วยว่าถ้าอยากรู้ก็ตามมาสิ แล้วโนอาก็หายเข้าไปในกลีบมืด เมื่อตามไอ้ปู่ไปก็เพราะว่ามีประตูวอลปิดไว้อยู่ ตรงนี้เอมม่าจะใช้แม่กุญแจที่เก็บมาจากตอนต้นเกมนั่นแหละฮะในการยึดตัวหมุนเข้าด้วยกันจนประตูวอลเปิดออก และลงไปสู่บังเกอร์ ภายในบังเกอร์นี้เอมม่าจะต้องหาน้ำมันเพื่อไปเปิดเครื่องสูบน้ำออกจากชั้นล่าง เอมม่าจะเดินตระเวนไปทั่วทั้งบังเกอร์เพื่อหาจุกอุดท่อและถังมาใส่น้ำมัน ระหว่างทางเอมม่าจะได้เจอศัตรูตัวใหม่นั่นก็คือพี่ค้อนยุบยับ พี่ค้อนจะใส่ชุดกันรังสี และแน่นอนว่าต้องถือค้อนใหญ่ยักษ์กับตัว เมื่อได้น้ำมันมาแล้วเอมม่าจะเดินลงไปที่ชั้นล่างสุดเพื่อเติมน้ำมันลงถัง และทำการสูบน้ำที่ขวางเธอออกไป เอมม่าจะเดินลงไปเรื่อยๆ จนลงไม่ได้อีก ที่ชั้นล่างนั้นจะมีประตูสุดท้ายรอเธออยู่ เอมม่าจะได้เจอกับไอ้ปู่อีกครั้ง และมีผีป้าที่โดนตรึงกางเขนไว้ ตรงนี้เราจะรู้ได้แน่ชัดแล้วว่าไอ้ผีป้าก็คือแอนนา น้องสาวฝาแฝดของเอมม่านั่นเอง ไอ้ปู่จะบอกว่าทุกอย่างที่ทำไปก็เพื่อให้พระเจ้าองค์ใหม่ประสูติขึ้นมา แล้วไอ้ปู่ก็จะกลายเป็นพระสันตะปาปาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด โนอาถึงกับบอกว่าเขายอมเสียสละทุกๆอย่างที่ตนรักเพื่อใช้ในนามของพระผู้สร้าง ไอ้ปู่ยังบอกอีกว่าถึงขนาดที่แอนนาเนี่ยทำลายตาของตัวเองด้วยเพื่อไม่ให้ไอ้ปู่เข้ามาที่นี่ได้อีก แต่เอมม่าก็ไปควักลูกตาตัวเองเพื่อมาเปิดประตูและช่วยให้มันเข้ามาที่นี่ได้อีกครั้ง มันถึงกับชมเอมม่าเลยว่าหลานนี่อัจฉริยะจริงๆ จากนั้นไอ้ปู่จะเรียกสมุนมาจับตัวเอมม่าแต่เธอไม่ได้กากขนาดนั้น เธอวิ่งวนซ้ายทะลุขวายกลูกซองมาโบ้งและตะปูอีก 2-3 ดอก ทุกตัวตายเรียบ เอมม่าจะได้กุญแจกางเขนมา แล้วใช้มันเลื่อนบันไดลงเพื่อไปหาแอนนา เอมม่าหยิบมีดผ่าตัดขึ้นมาแล้วปาดไปที่แอนนาครั้งหนึ่งเพื่อปลดปล่อยแอนนาจากความทรมาน หลังจากที่แอนนาได้ไปสบายแล้วเอมม่าก็ตามไปสะสางเรื่องทั้งหมดกับไอ้ปู่ เมื่อเจอกับไอ้ปู่แล้วมันจะพามสักเล็กน้อยแล้วสังเวยเลือดตัวเองจนหมดตัวตายไป หลังจากนั้นสิ่งที่เหมือนกับหัวใจขนาดใหญ่ก็กลายร่างกลายเป็นสัตว์ประหลาด และนี่คือ last boss ที่เอมม่าจะต้องจัดการนั่นเอง เอมม่าจะไปกระทุ้งบอสด้วยปืนตะปูครึ่งแม็กและดอกไม้ป่าจะเปิดออก เธอต้องจัดการกับดอกไม้ป่าที่พันเครื่องควบคุมสว่านยักษ์ที่อยู่บนหัวของสัตว์ประหลาดนั่น แล้วก็ต้องมากะจังหวะเสียบแท่งให้เข้ารูอีก เอมม่าต้องวนไปแบบนี้จนครบ3เครื่อง จนสกรูที่ขันสว่านยักษ์หลุดออกหมด จากนั้นเอมม่าจะทำการช่วยให้บอสเป็นสุขเป็นสุขเร็วขึ้นด้วยการเสริมธาตุเหล็กเข้าไป1นัด
It's over, Noah. How many girls were sacrificed for that thing? Those bastards won't hurt anyone ever again.
เมื่อบอสได้ตายลง เอมม่าก็ได้เวลาออกจากที่นี่แล้ว
After all, no matter how hard we want it, we can't change the past.
เอมม่าได้ความทรงจำกลับคืน แต่ก็สูญเสียทุกคนในครอบครัวไป จบ ending แรกครับ แต่ช้าก่อน หลังจากที่ผมได้รู้ว่ามันไม่ได้มีเพียงแค่ฉากจบเดียว ผมก็ไปตามสืบวิธีให้ได้ฉากจบเพิ่มและนี่คือฉากจบที่เหลือฮะ เอมม่าจะไปที่ห้องไร้สิ้นสุดและไขปริศนาได้ บนโต๊ะทำงานจะมีกระบอกยาที่มีน้ำยาสีฟ้าอยู่ และนี่คือยารักษาอาการข้างเคียงจากการอาบรังสีที่ไอ้ปู่พูดถึง เมื่อไปถึงตัวแอนนาได้ เอมม่าจะใช้ยาฟ้าฉีดที่ข้างคอของแอนนา และแอนนาจะกลับคืนสภาพเดิม แต่โชคร้ายที่ยานี้ทำได้แค่รักษาอาการทั้งหมดจากรังสี ไม่ได้ช่วยรักษาชีวิต หลังจากนั้นไม่นานแอนนาก็ได้ตายลง และเอมม่าจะได้คีมตัดเหล็กที่อยู่หลังกางเขนที่ตรึงแอนนาไว้ เอมม่าจะบอกลาแอนนาและไปตบบอสอีกครั้ง หลังจากตบบอสสำเร็จแล้วก็จะออกไปจากที่นี่ เอมม่าจะย้อนกลับไปที่อดีตตอนที่แอนนาถูกขังไว้ และใช้คีมตัดโซ่ล่ามประตูกรงขังให้ ทั้งสองคนจะกลับมายังโลกปัจจุบัน และก่อนจะออกจากโรงพยาบาลแห่งนี้ แอนนาจะบอกว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนไป และรู้สึกว่าเธอไม่ควรอยู่ที่นี่ และเธอได้ถามชื่อของเอมม่า แต่เอมม่ากลับบอกไปว่าแคโรไลน์และก็บอกว่าเดี๋ยวจะอธิบายทุกอย่างให้ฟังเอง
Anna, I'm aware that my actions were wrong. Once you find out the truth, I hope you can forgive me. Anna.
เอมม่าจะรับเลี้ยงแอนนาไว้ ถึงแม้รู้ว่ามันจะเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องก็ตาม แต่เอมม่าก็เพียงหวังว่าหลังจากที่แอนนาได้รับรู้ความจริงทั้งหมดจะช่วยยกโทษให้เธอได้ไหม และฉากจบสุดท้าย ในจุดๆนี้เอมม่าจะไม่แยแสแอนนาที่กำลังโดนตรึงกางเขนไว้เลย และเดินหน้าสู้บอสต่อ และนี่คือฉากจบครับ ด้วยความรักพี่รักน้องของแอนนา จึงทำให้อยากรับเอมม่าไปอยู่ด้วยกัน ครอบครัวสุขสันต์จริงๆ และทั้งหมดนี้เป็นเพียงเนื้อเรื่องหลักๆเท่านั้นนะฮะที่ไม่ได้เอาเอกสารตามฉากมารวมด้วยแต่อย่างใด นั่นอาจทำให้เนื้อเรื่องไม่ค่อยประติดประต่อกันเท่าไหร่ในคลิปนี้นะฮะแต่ก็นั่นแหละฮะนี่คือฉบับขี้เกียจดูผมเล่นสุดๆ แต่ว่าถ้าใครเริ่มสนใจเกมนี้ขึ้นมา หรือว่าอยากรู้เรื่องราวแบบเต็มๆแล้วก็ไปดูสรุปเนื้อเรื่องครับผมอ้าวไม่ได้ไล่ไปดูคลิปตัวเองเหรออ่ะไม่ครับเพราะว่าคลิปที่ผมเล่นก็ไม่ได้สรุปในเรื่องไงมันเป็น gameplay เข้าใจปะแต่ก็มีเนื้อเรื่องพอตัวอยู่นะจ๊ะแต่ถ้าคุณอยาก enjoy ประสบการณ์ลิ้นพันและร่วมเดินทางไปพร้อมกับผม ก็สามารถเชิญรับชมได้ที่ playlist นี้ได้เลยนะครับ แล้วคลิปในซีรีส์เนี่ยจะเป็นการสรุปเนื้อเรื่องในเกมที่ผมได้เล่นไปนะฮะแล้วสภาพเป็นยังไงบ้างก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมผมจะขอขอบคุณมากๆเลยเอาละฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเกมหน้าสำหรับคลิปนี้เกมนี้ก็โชคดีมีชัยเจอกันใหม่ สวัสดีครับ